สวัสดีครับ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศี ต่อไปนี้นะครับจะได้อิทธิพลแรงเหวี่ยงบวกๆนะฮะของดาวพระพุธนะฮะ ที่โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี นะครับ ได้แก่ชาวลัคนาราศี เมถุนเลยราศีแรกนะครับกับราศี กันนะฮะเนื่องจากเหตุผลทางโหราศาสตร์นะฮะ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัว ของท่าน จะโคจรเป็น สิบ กับเป็นหนึ่งนะฮะต่อสองลัคนาราศีนี้นะครับ ได้เกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เขาเรียกว่า ภัทรโยคนะฮะเป็นหนึ่งในปัญจมหาบุรุษโยคเป็นโยคเกณฑ์ชั้นสูงของโหราศาสตร์ภารตะ นะฮะต้องบอกว่าใครมีราชตาเป็นภัทรโยคอยู่แล้วนะจรมาแบบนี้นะครับนะจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี นะคุณจะหยิบจับกิจกรรมใดๆนะฮะจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีโดยเฉพาะกิจกรรมที่มีการสื่อสารการติดต่อ ท่านใดที่ทำงานใดๆอยู่นะครับ สองลัคนาเนี้ย เช่นถ้ามีการแบบทำงานด้านดาวพุธอ่ะ การขายนักธุรกิจ งานที่ต้องใช้คำพูดนะฮะใช้ทักษะการขายสูงๆงานที่ต้องใช้คำพูดติดต่อตลอด โฆษกพิธีกรนะครับ ตัวแทนนายหน้าตัวกลางทุกประเภทนะฮะงานที่ต้องใช้คำพูดนะฮะต่างๆนะฮะก็จะดูดีน่าเชื่อถือ สองลัคนาราศีนี้นะครับ จะมีคุณวิเศษเกิดขึ้นแน่นอนนะครับในเรื่องของดาวพุธที่เดินเป็นเกษตราธิบดีนะครับ นะก็จะมี อีกสองลัคนาราศีที่ได้ผลประโยชน์ ในเรื่องของ การงาน ก็คือราศีกันกับธนู นะแล้วก็เป็นดาว ดาวงานของชาวราศีธนูกับชาวราศีกันเป็นดาวเดียวกัน นะมีโอกาสได้จับงานใหญ่โครงการใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ จะเกิดขึ้น จริงๆอ่ะราศีเมถุนเนี่ยมันมีโอกาสได้หลักทรัพย์ด้วยนะเนื่องจากดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะฮะ นะแล้วก็ราศีกันเนี่ยกับธนูจะได้จับงานใหญ่ส่วนราศีธนูเนี่ยจะมีโชคจากต่างเพศด้วยบางท่านได้มีคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามานะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับก็จะเป็นลัคนาราศีสิงห์กับลัคนาราศีพฤษภ ดาวพุธจะเดินไปเกษตราธิบดีมีโอกาสจับเงินล้านฉะนั้นห้าลัคนาราศีนี้ นะฮะจะเกิดสิ่งที่ดีนะครับในดวงชะตานะครับ นะก็ไปหยิบจับไปตักตวงไปสร้างโอกาสจะเกิดคุณเกิดสิ่งที่ดีที่ดาวพุธให้คุณรุนแรงมีกำลังวังชา นะฮะส่วนอีกหนึ่งราศีสุดท้ายคือลัคนาราศีมีนนะฮะ นะรวมเป็นหก ก็จะมีโอกาสมีโชคได้หลักทรัพย์ได้สินทรัพย์ได้ของชิ้นใหญ่หรือจัดการเอกสารสำคัญเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถ นะสำเร็จหรือบางท่านจะมีโชคจากต่างเพศบางท่านได้หุ้นส่วนหรือได้โชคจากคนรัก นะฮะได้โชคจากต่างเพศนะฮะเกิดขึ้นในดวงชะตา นะครับนี่คือดวงของท่านนะครับอันนี้ผมทายรวมๆนะฮะฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องไปหาโหรหานักโหราศาสตร์เช็คเอานะนะครับว่าพื้นดวงราชตาน่ะดีไหมนะครับ นะก็แนะนำนะสำหรับท่านใดอยากจะดูดวงก็ไปดูกับลูกศิษย์เอานะเขาจะส่งเป็นไฟล์เสียงเข้าทางไลน์ นะพอดีผมก็ ไม่ค่อยได้ดูแล้วแหละนะฮะถ้าท่านใดอยากจะดูก็ต้องจองคิวนานหน่อยแล้วก็พอดีมีธุรกิจหลายอย่างนะก็เลยให้ลูกศิษย์ดูแทน นะครับแล้วมันจะแพงด้วยดูกับผมอ่ะดูกับลูกศิษย์มันจะถูก เนี่ย เขาจะส่งเป็นไฟล์เสียงเข้าทางไลน์คุณเนี่ย ไฟล์เสียงจะมีข้อมูลคือพื้นชะตาเป็นวาสนาก่อนตายไม่ได้ว่านั่งพยากรณ์ไอ ความคิดความอ่านอะไรงั้นไม่ใช่พื้นดวงคืออุปมาอุปไมยว่าชีวิตคุณเกิดมาเนี่ยมันจะดีหรือร้ายตำแหน่งดาวต่างๆในท้องฟ้าจะดีหรือร้ายเหมือนการอุปมาอุปไมยดาวที่คุณเกิดมาอ่านชีวิตคุณ นะฮะอันเนี้ยเห็นไหมเนี่ยคนนี้ได้พื้นดวงจากนั้นเขาทายอนาคตหนึ่งปีแล้วก็ตอบคำถามเนี่ยคนนี้ได้คลิปเขาบอกว่าตรงกับชีวิตมากขอบคุณครับเนี่ย คนนี้ได้คลิปแล้วเขาบอกว่าแม่นมากค่ะเนี่ย คนนี้ได้คลิปแล้วเนี่ยเขาก็ส่งมาบอกเนี่ย ขอบพระคุณมากคำทำนายตรงมากๆเลยเนี่ยเนี่ยอันนี้ดูกับลูกศิษย์นะตรงกับชีวิตมากครับขอบคุณครับเนี่ยนะเป็นไฟล์เสียงคุณก็เซฟไว้ดูได้นะฮะ นะก็พื้นดวงเป็นวาสนาก่อนตายนะถ้าใครอยากจะดูก็ไปดูบางทีเนี่ยอาจจะเป็นกำลังใจให้กับท่านที่แบบ เออพื้นดวงเราดีเว้ยวันหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราอาจจะแบบไม่ดีแต่วันหนึ่งเราอาจจะร่ำรวยก็ได้นะถ้าพื้นดวงเราเด่นก็เป็นแรงขับเคลื่อนได้แต่ว่าสำหรับท่านใดที่รวยอยู่แล้ว ก็จะได้ไม่ประมาทด้วยนะอย่างที่ผมบอกผมเคยดูดวงคนเป็นพันล้านร้อยล้านหลายท่านที่รักษาทรัพย์สมบัติไม่อยู่ก็มี เช่นตอนมีคนหนึ่งมาดูกับผมมีเงินเป็นพันล้าน แล้วเขาโดนโกงแบบล้มละลายด้วยนะครับ นะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็อันนี้มันเป็นพื้นกรรมนะถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราก็จะได้ระวังได้บ้างนะครับ นะก็มีพันล้านยังหมดได้สำหรับท่านใดอยากจะ อยากจะ ได้วัตถุมงคลนะฮะคือมันมีวิธีการเสริมดวงชะตาแบบโบราณ นะฮะที่ผมศึกษาค้นคว้ามานะแล้วก็ ผมเนี่ยเขียนให้กับตัวเองก่อนด้วยมันเป็นยันโบราณนะครับ เขียนให้ตัวเองก็คือสิบปีที่แล้วเนี่ยผมไปออกบวชทำกรรมฐานนะฮะแล้วก็ ชีวิตมันติดลบอะช่วงนั้นคิดว่าจะออกบวชแบบยาวๆเลยแหละนะฮะแต่ว่า ก็สึกออกมานะฮะมีภาระนะฮะแล้วก็ในดวงเนี่ยตอนนั้นเนี่ยดวงมันแย่ด้วยแล้วก็เป็นช่วงที่ ชีวิตมันตกอับแล้วทีเนี้ยตอนไปทำกรรมฐานเนี่ยประมาณเดือนอ่ะนะเดือนนึง นะเดินข้ามป่าเลยปฏิบัติธรรมจริงก็มีคนเห็นแสงยันกลางหลังผมเป็นอักขระยันสีทอง ผมก็เลยหันมาค้นคว้าในเรื่องของยัน นะฮะ จากนั้นผมก็เลย เอามาเขียนให้กับตัวเองคือสร้างเครื่องรางจากดวงตัวเองอะ จากนั้นผ่านมาห้าปีชีวิตผมเนี่ยเปลี่ยนนะจากติดลบจนมีหลายล้านจนมีหลากหลายธุรกิจทำนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของผมด้วยแล้วก็ผมก็เขียนให้คนใกล้ตัวแล้วก็เขียนให้หลายท่านนะ มันก็เกิดเรื่องดีๆต่างๆก็มีนะครับ แต่อันนี้ต้องอาศัยความเชื่อของเราและอาศัยการปฏิบัติของเรานะหรือว่าการบูชานะเป็นการบูชาดวงชะตาตัวเองเครื่องรางเนี่ยมันจะสร้างจากวันเดือนปีเกิดเราเขาเรียกว่ายัน เนี่ยอย่างคนเนี้ย ระยะเวลาแตกต่างกันอย่างที่ผมบอกผมเขียนไปแล้วก็ลืมๆก็บูชาไปก็ห้าปีอย่างเงี้ยนะก็บางคนแต่ได้ไปอย่างผู้หญิงคนนี้ได้ไปแบบเดือนเดียวนะ เขาบอกบูชายันที่อาจารย์เขียนให้เนี่ย นะจากดวงเขาเน่ะเขาได้เงินเสน่หาจากแม่บุญธรรมมาสี่ล้านแล้วก็ถูกหวยด้วยสามงวด เนี่ยเขาบอกปาฏิหาริย์ของเขามากเนี่ยเขาส่งมาให้ดูเนี่ยเขาใช้หนี้ไปหนึ่งล้านเหลือสามล้านเนี่ย หานี่ก็เป็นประสบการณ์นะ ก็เป็นความเชื่อนะบางคนก็ถูกหวยเนี่ย เขาส่งมาให้ดูเนี่ยถูกหวยหลายใบสิบแปดใบอย่างเงี้ย นะครับ แต่ว่าบางคนก็ไปเสริมธุรกิจนะธุรกิจมั่นคงขึ้นนะฮะ ก้าวหน้าขึ้นแต่คนนี้ก็ได้เงินหนึ่งล้านบาทมีโชคเนี่ยเขาส่งมาให้ดูเนี่ยเนี่ย เขาบอก เนี่ยมันมาสดๆเลยหนึ่งล้านบาทนะครับมันคือเรื่องจริงเนี่ยขอบพระคุณอาจารย์มากๆเนี่ย นี่ก็เป็นประสบการณ์นะเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลมันเป็นเครื่องยันที่สร้างจากดวงชะตาก็มีอยู่สองแบบเป็นยันพิชัยสงครามกับยัน นวคุณ ยันนวคุณจะเป็นยันนิมิตของผมนะฮะที่เกิดขึ้นนะครับออกแบบจากดวงชะตาส่วนยันพิชัยสงครามมันจะเป็นยันของครูบาอาจารย์นะที่มีมาอยู่แล้วนะครับ แต่ยันวิชัยสงครามกับยันต่างๆที่ผมเขียนเนี่ยมันจะเป็นยันที่เขียนลงด้วยลายมือและมีพิธีกรรมโบราณตามตำราโบราณที่ผมค้นคว้าศึกษามาเมื่อเป็นประมาณสิบกว่าปีก่อน นะครับ นะตอนที่ไปบวชนะฮะแล้วก็คือมันต้องลงอักขระไม่ใช่นั่งวาดอย่างเดียวมันไม่ขลังมันต้องหาตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้ามาลงเพื่อสร้างเครื่องรางที่เป็นมงคลตามตำแหน่งดวงดาวที่ดี เนี่ยอันนี้คนนี้ก็คือเนี่ยอันนี้ผมจะส่งไปให้เขาที่อเมริกาพอดีมีอีกผู้หญิงคนนึงเนี่ย เขาบูชาไปเมื่อสองปีก่อนให้ผมเขียนยันจากดวงชะตาให้ ทีนี้เนี่ยเขาก็บูชาเรื่อยๆก็ไม่ได้โฟกัสมากว่าจะดีไม่ดีแต่ว่ามันเป็นเครื่องรางเอาไว้บูชาดวงตัวเอง ผ่านมาสองปีกว่าๆเนี่ยเขาบอกว่าเขามีบ้านมีรถมีที่ดินนะมีเงินหลายล้าน สามเขาได้สามีอ่ะสามีดีมาอุปถัมภ์ นะฮะก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ของเขาเขาก็เลยแนะนำเพื่อนมาเขียนเนี่ยอันนี้ที่เขียนให้เพื่อนเขา นะฮะอันนี้ก็เป็นยันที่เอาดวงเราเนี่ย มหาสมผุดดาวก็เขียนสมผุดต่างๆลงในนี้เป็นข้อมูลตัวเลขตรงนี้มันจะเป็นจากวันเดือนปีเกิดของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะมาคำนวณสมผุดดาวอาจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เมษมฤตยูอะไรอย่างเงี้ย จากนั้นเราก็เขียนอักขระ ยันนะอันนี้เป็นยันโบราณเป็นอิติปิโสรัตนมาราล้อมรอบปกปักรักษาทุกด้านแล้วก็มียันพระพุทธเจ้าสิบหกองค์มียันอุณาโรมมียันศูนย์จันอุนะครับเป็นยันโบราณแล้วก็เป็นยันกระทู้เจ็ดแบกเป็นมหายันโบราณผู้ใดบูชาก็จะอายุยืนแล้วก็พุทธคุณหนุนดวงทุกด้านคำว่าหนุนดวงยันหนุนดวงเสริมดวงคือว่าเวลามันดวงเราขึ้นมันจะขึ้นสูง ยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่เวลามันตกมันจะไม่ตกมากในความหมายนะ อันนี้ท่านใดอยากได้เครื่องรางหนุนดวงนะก็จะประมาณนี้หรือท่านใดอยากจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะ แคปหน้าจอนี้ไปก็ได้ส่วนลดเยอะเลยนะฮะจากหลัก สามหมื่น เหลืออยู่หลักพันแล้วนะฮะก็เข้าเรียนในทันทีเรียนด้วยตัวเองนะนะครับนะก็ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok หรือใครอยากจะเป็นแบบเครือข่าย เป็นตัวแทน ขายอสังหาริมทรัพย์ให้ผมพอดีผมทำธุรกิจ สร้างบ้านขายนะฮะจัดแบ่งที่ดินขายต่างๆนะก็อยากได้เปอร์เซ็นต์ขาย สามเปอร์เซ็นต์ แบบว่าแต่ว่าต้องสมัครสมาชิกนะถึงจะได้ขายเป็นตัวแทนขายนะก็ลิงก์ไลน์แอดลิงก์หน้าช่อง TikTok นะฮะวันนี้สวัสดีครับ